โรงเรียน Seeyaekkhaodin บริหารงานโดยผู้อำนวยการสมศักดิ์พ่วงพร มีบุคลากรทั้งสิ้น 20 คน และนักเรียนทั้งหมด 229 คน ผลการดำเนินโครงการ การส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 การพัฒนาของผู้เรียน โรงเรียน Seeyaekkhaodin สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พิจิตรเขต 2 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 197 คน ส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ดังนี้ 1. กิจกรรม 3R Reading อ่านออก Writing เขียนได้ Listen Magic คิดเลขเป็น 2. กิจกรรม 8C 1. Critical Thinking and Problem Solving คือทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะในการแก้ปัญหา 2. Creativity and Innovation ทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรม 3. Cross-cultural Understanding ทักษะด้านความเข้าใจ ความแตกต่างของวัฒนธรรม และต่างกระบวนทัศน์ Collaboration Teamwork and Leadership ทักษะด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะความเป็นผู้นำ 5. Communication Information and Media Literacy ทักษะด้านการสื่อสาร และรู้เท่าทันสื่อ 6. Computing and ICT Literacy ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และรู้เท่าทันเทคโนโลยี 7. Career and Learning Skill มีทักษะอาชีพและทักษะการเรียนรู้ 8. Compassion มีความเมตตา มีคุณธรรม และมีระเบียบวินัย วัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. เพื่อให้นักเรียนใฝ่รู้ ใฝ่เรียน รักการอ่าน และมีเจตคติที่ดีต่อการศึกษา เป้าหมายในการดำเนินโครงการเชิงปริมาณ 1. นักเรียนโรงเรียน Seeyaekkhaodin มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ร้อยละ 80 2. นักเรียนโรงเรียน Seeyaekkhaodin ใฝ่เรียนรู้ รักการอ่าน การเขียน และมีเจตคติที่ดีต่อการศึกษา ร้อยละ 80 เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. นักเรียนโรงเรียน Seeyaekkhaodin มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. นักเรียนโรงเรียน Seeyaekkhaodin ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน รักการอ่าน การเขียน และมีเจตคติที่ดีต่อการศึกษา ขั้นตอนการดำเนินการ 1. การวางแผน การประชุมกำหนดทิศทาง และโครงสร้างของการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน เพื่อสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด และประสบการณ์ ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน 2. การดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตามบริบทของพื้นที่และผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน มีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ การแต่งตั้งคณะกรรมการ การจัดทำเครื่องมือคัดกรองนักเรียน คัดกรองนักเรียน แบ่งกลุ่มนักเรียนแต่ละระดับชั้น ออกแบบฝึก ใบงาน ใบความรู้ ตามกลุ่มนักเรียน มอบหมายครูตามกลุ่มคัดกรอง ปรับปรุงแก้ไขพัฒนา สรุปรายงาน ผลการดำเนินการกิจกรรม พัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน ด้านการอ่านเขียนภาษาไทย พบว่านักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านตามกิจกรรม100%กิจกรรมซ่อมเสริมที่นักเรียนได้รับการพัฒนาคือ reading อ่านออก writing เขียนได้ arithmetic การคิดเลขเป็น มีแนวทางในการดำเนินงาน 1. มอบหมายคุณครูประจำชั้น ประจำวิชา สอนซ่อมเสริม 2. คัดกรองนักเรียน แบ่งกลุ่ม เก่ง ปานกลาง อ่อน แต่ละระดับชั้น 3. จัดกิจกรรมคิดเลขเร็ว ช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน ชั่วโมงแรก 5 นาที 4. สอนซ่อมเสริมช่วงพักกลางวัน เรื่องที่นักเรียนไม่เข้าใจ 5. สอนซ่อมเสริมช่วงหลังเวลาเรียน 6. จัดกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน ผลการดำเนินงาน สอนซ่อมเสริมเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน การคิดเลขเป็น ส่งผลให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม คิดเลขเป็น100%มีผลการเรียนในภาพรวมเพิ่มขึ้น กิจกรรมชุมนุมคอมพิวเตอร์ ทักษะการเรียนรู้ ด้านการสื่อสาร สารสนเทศ และรู้เท่าทันสื่อ แนวทางในการดำเนินงาน 1. ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อใช้ในการสืบค้นข้อมูล เพื่อการเรียนการสอนผ่านระบบ Wi-Fi และระบบไร้สาย LAN 2. จัดให้มีคอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูลในห้องสมุดและห้องคอมพิวเตอร์ ผลการดำเนินงาน กิจกรรมชุมนุมคอมพิวเตอร์ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร สารสนเทศ และรู้เท่าทันสื่อ ส่งผลให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม100%โครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ทักษะด้านอาชีพและทักษะการเรียนรู้ แนวทางในการดำเนินงาน 1. จัดเป็นฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน 2. ฐานการเรียนรู้ผักสวนครัวปลูกไม้ยืนต้น 3. จัดตลาดนัดอาชีพภายในโรงเรียน โดยให้ชุมนุมมีส่วนร่วม เช่น ชุมนุม Make Up Beauty ชุมนุมดนตรีไทย ชุมนุมเศรษฐีน้อย จัดตั้งสหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียน โดยมีนักเรียนเป็นคณะกรรมการ ผลการดำเนินการ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม100%โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ตามแนวพระราชดำรัสทักษะการเรียนรู้ ด้านความมีเมตตา กรุณา มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม แนวทางในการดำเนินงาน จัดกิจกรรมของหายได้คืน เข้าค่ายพุทธบุตร สวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร กิจกรรมจิตอาสาโรงเรียน Seeyaekkhaodin ผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ตามแนวพระราชดำรัส เพื่อพัฒนาทักษะความมีเมตตา กรุณา มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ส่งผลให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม ร้อยละ100โครงการวิทยาศาสตร์ ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา แนวทางในการดำเนินงาน จัดกิจกรรมตามมาตรฐาน ให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ โดยจัดให้มีฐานการทดลอง ฐานการแข่งขัน และฐานให้ความรู้ มีวิทยากรโดยครู และนักเรียนร่วมกัน ผลการดำเนินงาน โครงการวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา ส่งผลให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมร้อยละ100มีทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณและทักษะในการแก้ปัญหา ข้อเสนอแนะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบในการดำเนินโครงการ กิจกรรมตามสถานการณ์ของโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 และตามมาตรการการเฝ้าระวัง กิจกรรมที่ 2 จัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยวิธีการที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่และผู้เรียน เช่น การนำเสนอผลงานนักเรียน การประกวด แข่งขัน จัดค่าย เพื่อพัฒนาทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 แนวทางในการจัดกิจกรรม 1. การจัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี ช่วงชั้นที่ 1 ถึง 3 2. จัดการประกวดกิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ค่านิยม ซื่อสัตย์สุจริตในสังคม ผลการดำเนินงาน ผู้เรียนรู้จักตนเองสามารถคิดตัดสินใจ มีความละเอียดรอบคอบ รับผิดชอบในการทำงาน สามารถปรับตัวให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ในสังคมอย่างเหมาะสม และมีความสุข นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ100ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน มีข้อจำกัดการจัดกิจกรรม เนื่องโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาตามมาตรการการเฝ้าระวัง ข้อเสนอแนะ การปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมตามสถานการณ์ โดยลดจำนวนและรูปแบบ กิจกรรมนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานของสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แนวทางในการจัดกิจกรรม 1. ประชุมวางแผนสร้างความเข้าใจร่วมกัน 2. ร่วมกันออกแบบคู่มือนิเทศการสอน และการเยี่ยมทุกชั้นเรียนของโรงเรียน จัดตารางการนิเทศ 3. การเยี่ยมชั้นเรียนและสังเกตการสอน 4. นำผลการสังเกตการจัดการเรียนรู้มาทบทวน สะท้อนความคิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผลการดำเนินการสามารถนำผลไปวางแผนพัฒนาครู จัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ทำให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข และพัฒนางานสอนของตนเอง สร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน การดำเนินงานไม่เป็นไปตามปฏิทินรายงานโครงการ กิจกรรมไม่ครบถ้วนตามโครงการ ข้อเสนอแนะ มีการมอบหมาย การดำเนินการที่ชัดเจน และหากได้ดำเนินการให้มีบันทึกข้อความรายงาน และเหตุผลประกอบ โรงเรียนตั้งปณิธานไว้ว่า ผู้เรียนทุกคนมีทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต สามารถปรับตัวได้ รู้เท่าทันสื่อ รู้จักตนเอง พัฒนาสร้างสรรค์งานและอาชีพ มีความเคารพซึ่งกันและกัน มีความซื่อสัตย์และเป็นพลเมืองที่ดี และมีคุณค่าในสังคมต่อไป